สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ผู้หญิงขายรถอีซูซุนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ ที่บ้านลูกค้าเนาะ ก็คือจังหวัดยโสธรอำเภอเลิงนกทานะคะ วันนี้มีภารกิจส่งมอบ1คันอีกแล้วนะคะ ก็ยังอยู่กับ Active นะคะ MU-X 1.9 Active วันนี้นะคะ เจอกันกับสีขาวมุกนะคะ คันนี้ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ เป็นตัวเริ่มต้นราคาจะอยู่ที่ 1,131,000 บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าจัดหนักจัดเต็มก็เลยพา FC ของต้อมมาดูเนาะเพราะว่า คือมีคนถามเข้ามาเยอะมาก ทรงนี้คือดี <laughs> ก็เลยพามาดูกันนะคะว่าก่อนที่จะแบบได้ขนาดนี้คือใส่อะไรบ้าง เพิ่มอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันก่อนเลยเนาะ นี่เรามีการใส่ไฟตัดหมอกให้ลูกค้านะ ก็เป็นไฟตัดหมอกที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ก็คือไฟตัดหมอก LED นะคะ ติดให้ก็เกือบจะทุกคันเนาะ เอาล่ะ ต่อมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเปลี่ยนไป คันนี้นะคะ มีชุดสเกิร์ตนะคะ รอบคันนะคะ จากค่าย VAZOOMA ของเรานะคะ เรียกได้ว่าเป็น ชุดสเกิร์ตที่ให้ความนิยมพอสมควรนะ เพราะว่าด้วยทรงหรือเอกลักษณ์ของเขาค่อนข้างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นตัว กระจังหน้าที่คล้ายคลึงกับ ตืดๆเนาะ <laughs> นะคะ ก็ทำให้ดูหล่อดูรถมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีตัวขีดน้ำเงินแดงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี ตัว โลโก้ที่บอกว่า MU-X ของเรานะคะ พร้อมกับนะคะ ตัวฝากระโปรงเนาะถ้าเป็นชุดนี้เขาจะมี อักษรที่ฝากระโปรงให้เป็น VAZOOMA-X นะคะ นั่นก็คือชุดแต่งชุดนี้นะคะ ก็7ชิ้นนะคะ เอาละ ไปเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่านะคะ เห็นด้านหน้ากันแล้วเนาะด้านข้างของเรานะคะ ลูกค้านะคะ จริงๆ คือชุดนี้จะไม่มีตัว คิ้วตรงนี้ก็คือคิ้วดำด้านตรงนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเราเพิ่มเข้าไปเพื่อให้รถดูคมแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นทำให้รถดูมีเส้นสายมากยิ่งขึ้น ก็ลูกค้าเพิ่มเข้าไปทั้งหมด4ล้อนะ ก็1ชุดนั่นแหละเนาะโอเคค่ะ มาที่ต่อไปนะคะ เดิมทีนะคะรถรุ่นนี้นะคะล้อจะอยู่ที่ขอบ17นะ17นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเปลี่ยนเป็นล้อขอบ20นะคะ เป็นยางที่ ล้อยางที่มาจากตัวท็อปตัว Ultimate ของเรานะคะ เราเอามาใส่ในคันนี้นะคะ ให้ดูงานคิ้วล้อของเรานะคะ ก็ จริงๆ คือคิ้วล้อเราเนี่ยเรา เหมือนกับว่าใส่เสริมเข้าไป พิเศษนะคะก็คือที่อื่นนะคะ ไม่ทำไม่ได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากได้ คือต้อมทำได้หมดนะคะ จัดให้นะคะ ก็ทำให้ได้นะคะ ดูคิ้วนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราจะมีตรงนี้นะคะ จะมีเป็นขอบสเกิร์ตเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเราสามารถดัดแปลงทำให้ดูเข้ากับตัวโครงสร้างขอบสเกิร์ตได้ค่อนข้างกลมกลืนนะ เอาล่ะมา กระจกมองข้างอีกแล้วนะคะคันนี้เพิ่มกระจกมองข้างตัว Top เข้าไปอีกนะคะ ก็เป็นกระจกที่พับไฟฟ้านะ คือก็เอาจากของตัว Top มาใส่นั่นแหละ ก็คือไฟก็จะออกตรงนี้เลยเป็น สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เอาล่ะมา เดี๋ยว อันนี้ก็ติดตั้งฟิล์มกันสาดให้ลูกค้าครบชุดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีเลยนะคะ เอาละมาให้ดู ทั้งด้านหน้าด้านหลังเราก็จะอย่างที่บอกค่ะ ซุ้มล้อเราก็จะพยายามทำให้เข้ากับตัวสเกิร์ตให้ได้เนาะก็บิ้วเข้าไปให้ดูกลมกลืนกันนะคะ เนียนๆนะคะ เอาล่ะมาที่ด้านท้ายของเรานะคะ อย่างที่บอกค่ะ ชุดสเกิร์ตชุดนี้นะคะ จะมีทั้งท่อ ที่เป็นท่อคู่กับท่อที่เป็นเหลี่ยม แต่ว่าลูกค้าอยากได้แบบเป็นท่อคู่ก็เลยจัดชุดท่อคู่มาให้นะคะ ก็ จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ มีพร้อมกับสัญลักษณ์VAZOOMAด้านท้ายเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดู สำหรับใครที่กำลังแบบเล็งชุดสเกิร์ตชุดนี้ไว้อยู่นะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ เผื่อแบบใครไม่ชอบท่อเหลี่ยมก็ดูเป็นท่อคู่ได้เนาะเอาล่ะมา เดี๋ยวต้อมให้ดูด้านท้ายของเรานะคะ เรามีการ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นลูกครึ่งนะ ตัวนี้เราจริงๆเขามีคาดเอวไว้ให้ แต่ว่าลูกค้าคือไม่อยากได้ อยากได้แบบมีไฟ เราก็เลยใส่ตัวที่มีไฟไปให้มาจากค่ายฟรีฟอร์มนะคะ เดี๋ยวต้อมไปเปิดไฟให้ดู ตอนนี้ก็ค่ำแล้วแหละ น่าจะเห็นชัดเจนเนาะ นี่เป็นคาดเอวแบบมีไฟนะคะ ดูสวยงามนะคะ เป็น MU-X Sport เนาะ ก็จะเวลาขับตอนกลางคืน หรือเวลาเราเปิดไฟหรี่ก็จะแบบเห็นโดดเด่นมากเลยนะคะ คือที่เห็นที่รถเปียกอยู่ตอนนี้คือไม่ ได้ฝนตกแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าอันนี้เรามาส่งบ้านลูกค้าก็เลยขออนุญาตรีวิว ลูกค้าพรมน้ำมนต์แบบหอมทั่วรถเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีอีสานเราเนาะ ที่แบบว่า ทำพิธีเวลา มีอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะขึ้นบ้านใหม่รถใหม่อะไรต่างๆ ให้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ตัวนี้นะคะเรามีการเพิ่มฝา กันรอยนะคะ กันรอยแท้ศูนย์เข้าไปนะคะ นี่ก็จะงานแบบเนียนๆก็เก็บแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นกันรอยจากศูนย์นะคะ เดี๋ยวให้ดูเล็กๆเนาะ เข้ากับตัวรถไม่ทำลายสีรถนะคะ นี่เป็นจากศูนย์แท้นะคะ เอาละไปเดี๋ยว ต้อมจะพาไปดูด้านหน้า ต้อมจะพาไปดู บรรยากาศนะคะ ที่บ้านลูกค้านะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะคะ มา อันนี้เป็นภายในนะคะ นี่ลูกค้านะคะเลือก ลูกค้าเลือก เป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลได้ครีมเหมือนกับตัวท็อปเนาะภายในก็จะได้ประมาณนี้ ระบุให้ทั้งแผงประตูข้างทั้งตัวเบาะตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3ให้หมดเลย ตัวนี้เป็นปุ่มนะคะ กระจกพับไฟฟ้าที่ต้องบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเนาะ นี่ อันนี้ลูกค้าทำพิธีส่งมอบนะคะทำพิธีรับขวัญ นะคะรถคันใหม่นะเรียบร้อยนะ โอเคมา ที่สำคัญเนาะ คันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนกุญแจนะคะกุญแจของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นกุญแจพับนะคะ ต้องมีให้2ดอกนะคะ ก็ เป็นกุญแจพับพร้อมกับสัญญาณกันขโมยนะคะ นี่ อันนี้ให้ลูกค้าแกะเองดีกว่าเนาะ มาค่ะ ต่อมานะคะ ก็ อีกหนึ่ง option นะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นตัว multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นกันบ่อยๆเนาะก็คือ multifunction ที่พวงมาลัยสามารถใช้งานได้จริงนะคะ พร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ พร้อมกับหน้าจอ 9 นิ้วนะคะ นี่ หน้าจอ 9 นิ้วของเราเป็นหน้าจอ Android ใช้งานเหมือนมือถือเรานี่แหละ สามารถใช้ Hotspot นะคะ เพียงมี Wi-Fi นะ เราจะเล่นอะไรก็ได้ YouTube นะคะ Google Map ต่างๆ เนาะใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนะคะ นี่เวลาเปิดมาแล้วก็จะเห็นคำว่า Android แบบนี้เลยนะ คือถ้าสมมุติว่าใครแบบ ไม่อยากได้หน้าจอ Android เราสามารถ เพิ่มเติมเป็น 360 องศาได้นะ พาไปดูนะคะพรมนะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วเนาะ อันนี้เป็นพรมนะคะ 6D เข้ารูปนะคะ ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นพรมสีดำได้สีดำนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ดูงานพรมนิดนึงนะคะ คือพรมเรามีหลากหลายสีให้ลูกค้าเลือกได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วแต่ว่าใครแบบเอาเป็น mix and match กับตัวเบาะเนาะ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่กำลังส่งมอบกันอยู่นะคะ ก็เลยอยากพามาดูแนวทางสำหรับใครที่แบบกำลังเล็งรุ่นนี้ไว้แล้วไม่รู้ว่าจะแต่งแบบไหนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะหล่อๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ต้อมผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ ออกรถเริ่มต้นที่ 79,000 สำหรับใครที่แบบ 79,000ได้อะไรบ้างก็คือ inbox เข้ามาถามต้อมได้เลยนะคะต้อมยินดีให้ข้อมูลนะคะเงินดาวน์เงินผ่อนนะคะสามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะวันนี้นะคะก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะคะ ก็เดี๋ยวลากันไปด้วยแบบ ภาพบรรยากาศนะคะที่บ้านลูกค้านะคะตอนนี้เราอยู่อำเภอเลิงนกทาที่ยโสธรนะคะ บรรยากาศสุดอบอุ่นเนาะ ก็เป็นประเพณีอีสานเวลาเราได้อะไรใหม่ๆเราก็จะแบบมีพิธีการต่างๆนะคะวันนี้ก็ขอบคุณ FC นะคะที่ต้อนรับอย่างดีนะคะ มีหมูกระทะด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเนาะ นี่สำหรับใครที่แบบว่า ประเพณีอีสานเป็นยังไงดูเลยนะคะเราก็จะแบบอบอุ่นนะคะกันแบบนี้นะคะเดี๋ยวฝาก FC ต้อมแบบบ๊ายบายให้กล้องนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นครอบครัวอีซูซุของเรานะคะคันหลังบ้านก็เป็นอีซูซุนะคันนี้ก็ยังเป็นอีซูซุอยู่นะคะ3 คันนะด้านหน้าอีกนะ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้อีซูซุนะคะวันนี้ก็ลา FC ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปจังหวัดอะไรอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ